เชี่ยกูโดนลงว่ะ เชี่ยไม่เราเลี้ยว
เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็อยู่กับ channel BeckGamerOnline กับผมเบคนะครับ อ่าวันนี้เรามาเล่นอ่าตัว Violet ป่านั่นเองนะครับนะครับ มาเล่นกับเพื่อนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่า
เย
เอ็อ
ดเอาล้วงล้วงหน่อยล้วงล้วงล้วงหน่อย
ลงใคร
ล้วงล้วงล้วงติว
เฮ้ย
ล้วงติวกับกับเรียวมะล้วงหน่อย
อย่าก่อกวนเข้ามา
เหี้ย
report นะโอเค
อะไรนะเดี๋ยวก่อกวนที่แล้ว
โอเค อะไรอะ
อะไรพิมพ์เหี้ย
ลำคอสอ
กูแจกนะเอาไง
เอาไงกูแจกนะเอา
ได้ กูแจกเลย
กูแจกเนี่ยอะไรยังไม่ทันได้เรื่องเกมเลยเฮีย
มันมาด้วยกันหรือเปล่า
เออ เดี๋ยวมา ต้องโดนอย่างเงี้ย
ขนาดมูลาดอ่ะคือวันเดอร์กูชอบไงคือ ถ้ามันแบบ ของเกิดแล้วแบบมันไหลเลยไงมันไหลไงแบบมันแข็งอ่ะ มันก็ยืนสู้อ่ะ ทำเลย
เมื่อไหร่นะ
มันไหลเหมือนแบทอ่ะฮะ เจอใครวะ
เจอใครวะไม่รู้จักสักคน
เจอเจอพี่เดียวโลมเหรอ
รูนศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ นี่มันดีจริงๆ มาหลอดวะ อืม
โอ้โหซิว โอ้นกกู มาดิซิว
กูแหลมไป
แต่ปัด เฮ้ยมึงรอดป่ะ เบก
ปุ้งโอ้ยเหี้ย
เบกเบกเบกเดี๋ยวมา ตาย
เฮ้ยมันเป็นฟิกเกอร์แล้วตาย
เบกตายอีก ตายอีกไม่ชอบ ของไม่ได้เกิด
<laughs>
วิ่งกัน มาราธอน
เฮ้ย
เล็กโน โน โอ้ย ฟังเราไม่ได้เล่นโลไง
เก็บสอง เลือดโล กูพยายามจะเอาบัฟบัฟมังกรเล็กแต่ มันเห็น เก็บสองไปเลยนิ่มๆ เล่นอะไรของกูวะเนี่ย
มึงเปิดตีกูก็ถอยเด
ก็ทำไมไปยิงตรงนู้นวะ
ชิบหายชิบหายโอ้ยไอ้เหี้ยนั้นบังกูจะดึงเข้า เอาวะเพื่อน เพื่อนกูมันมา เพื่อนกูมันมา เพื่อนกูมันมาผมแม่งเอาวะเห็นเห็นตัวนี้แม่งเดือดว่ะ รับทุกรับรับรับทุกตีนเลย <laughs> น่ามันจะมากับตูเลนนะไอ้สองเนี่ยไม่เข้าขาอันนี้หายเลย น่าจะมาด้วยกัน
มันก็พูดหยอกๆกันนะเปล่า
เออ แล้วกูกลับบ้านทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเชี่ยคิดว่าไม่ตายกล่าวพลาดปะโถ
เฮ้ยมังกรว่ะ อันติอีกสิบวิอีเหี้ย
โบโบเลยโบเลย
มายังมายัง สาม ไปค้าง โน ชิบหายละ
น้ำมังกร
โอ้ยเลือดดูเลือดกู โอ้เอาเลยเบคสู้ๆเฮ้ยเฮ้ย
โอ้สวย เชี่ยไม่ตายเหรอ
ตายตายตาย ไอ้เหี้ยเลือดกูโลไง ดีจะเก็บสามอ่ะจะเก็บสามอ่ะ
บนว่ะบนว่ะ
ต้นชิว โอ้ อ๋อไม่ต้องเถอะ
อะไรวะ
เออโอ้โหยิง
อืมเดี๋ยวเราได้บล็อกแค่สเปียร์กัน ค้างไหวเฮีย
อุ้ยอุ้ย แข็ง
ป้อมจะแตกอะ
เฮีย
เฮียเยอะ
โอ้ตามขนาดนี้เลยเหรอคือ
เดินเข้าป้อมสองไปเลย
โอ้
บนโดนได้ใช่ไหม
โห เอาสุดว่ะ
ดูเจ้าล่าง
อะไรอะไรบนสาม ล่างได้ล่างล่างเดือมาคุมเหรอ เซฟิตโดดโอ้ ไล่มันเลยสโลขนาด เฮ้ยหลังหลังหลัง บนได้อูบนเสียงกันเนาะ
กูไปกลางละ
อุ้ยช็อก อุ้ยตายหมดเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย ตาย โอ้ติดคลิปไอ้กระดอเอ้ย
เชี่ยละ โอ้ยเชี่ยรอดมาได้ไง
โอ้วิ่งไวเกิน
เชี่ยไวจัด เฮ้ยค้างจังวะเจตุเลน เอฝากฝากฟ้าฝากฟ้า โอ้โหไม่ได้วะโอ้โหเยอะว่ะ
งอ
ลากละโอ้ยทำไมกระตุกจังวะ
ตัวเล่นมาจับ
เดินใกล้ตัวเลนนี่ว่ะ
เออโอ้โหยุงไอ้สัตว์เอ้ย
ฟาร์มเป็นฟาร์มที่ตังน้อยมากใช่ โอ้เสียงรถ
ให้ skill กูดับแล้วนะ
เฮ้ยค้าง
โอ้โหยืนนานแล้วนี่หว่า
เชี่ยละ
โอ้ยยุงอะไรจะเยอะขนาดนั้น เฮ้ยตัวเรนโดนโล
เป็นยังไงอะ
ไม่ได้หรอ เห็นเราไม่อยู่ เห็นสาย แต่เรื่องมันก็
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วถอยมากดดันแค่นี้แหละ
ไปค้างโอ้ดูโอ้ค้าง
เอาเหรอ
โอ้ยค้าง โอ้มันมาเยอะว่ะดันกลางดิ
ได้เลยไป ได้กลางได้กลางถอยถอยเลยนะบุกถอยนะ เฮียไม่ได้
เดี๋ยวมามา
อีกครั้ง
เว้ยเว้ยเว้ยเต็มเต็มเต็ม เต็มเลยเต็มเลย
โอ้เสียเสียของนู้น
นี่กูเล่นกลับบ้านเหรอ โอ้โห
เชี่ยไม่ได้วะ
เราเสียสองป้อม
ไม่ได้บวกตายตรงนั้นเลย อืมแต่เงิน
เดี๋ยวตัวเลนมึง กูไม่มีอันตีอ๋อ
เฮ้ยทำไมค่อยไปโยนอย่างนั้นวะจากตัวเลนดีๆนะเว้ย
โอ้ตายเฮีย
เอ้า
โอ้เจอซิลหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเฮียตัวเลนเข้าไปเฉยว่ะกูไม่มีอันตีเข้าไปช่วยตาย
กูสาจะดันป้อมให้ปะโถเอ้ย ถ้าดีเมื่อกี้กูไปไฟเนาะ อืม
ตัวเลน
มังกรก็ได้นะเว้ยเฮีย
มังกรเดี๋ยว โอ้เยอะเยอะแยะ
โหดบางงั้นอ่ะมันไม่มีเกาะ
มันออกหมัดไฟเหรอวะ อ่ะ นี่มันหมัดไฟนี่หว่าไอ้หนุ่มหมัดไฟ อีกละ อุ้ยไปไหนอะ ตายปะ ไม่ตายเหรอกูต้องกลับเลนอะ
มาดึงมาดึงไว้
โอ้ โอ้โหซิวไม่รอดแต่ได้อยู่ บัฟจ๋าโอ้ตีอยู่ใช่ไหม โอ้โห
ฟ้าหมดแล้วชิบหายแล้ว ที่มันเป็นโยนๆยังไงไม่รู้เนาะ
มันไม่เก็บแตกใกล้ตัวไหม มันพุ่งหาวงตีไหนอ่ะ ของเปล่าวะ โดนอะไรไปแล้ววะ อ่า ยังลืม
บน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 เอบน
เฮ้ยเทนเทน เย้
ทำไมไม่รู้จักกันป้อมกันบ้างวะ
ซิวลงไป กูดักซิวไว้ โอ้โหซิวไปว่ะ จุดเดียวอ้าวซิว
สิวตาละ เชี่ยกูโดนลงว่ะ
อยู่กับมึงอยู่ เบรกเบรก
เชี่ยไม่เราเลี้ยว
นี่นี่ถ้ากูกระชากกลับมาก่อนไอ้เหี้ยลิปโป้มันสุดจริงว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยลิปโป้
เซิก ฆ่าแมนให้ได้นะ
เอ้าเตฟิสมึงทุ่มผิด
ตายหมดแล้วน่ะ
โอ้มึงทุ่มผิด ไอ้กระดอเอ้ย แม่งทุ่มเลยขี้
คองคองคองเอ
เอ้ย
ไม่ได้ว่ะมังกรพอ
เอาเหรอ
อืมมังกร
กลับ ไอ้เหี้ยแม่งถ้ามันทุ่มถูกมันก็ไม่ตาย มันทุ่มผิด โอ้ย
ระวังเสียคองนะ จะต้องเหลือไฟ มันจะเอาคองวะ
โอ้โหแตกว่ะ
ซิวหาย
น่าจะ
กูอยู่คนเดียวเฮ้ย
ตีของอยู่
มีคองอยู่เหรอ
เล่นโลเหมือนกันนะ
อืมกูดันเลยก่อนนะ กูไปไม่ทันวะ ซีซีอ่ะ ตายหมดวะ
ไปก่อนได้ไหม เล่น โอ้โห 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 โอ้ตายว่ะ
โอเคเจอกันได้อยู่ เมื่อกี้ไฟอะสู้ได้แต่กูไปไม่ทันแล้วไง
ไม่คิวขึ้นในมาหลอดเหี้ยเลือดเยอะยิ่งหาย
โอ้โหตุกตุกตุกโอ้ตุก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  เฮ้ยตุก
อืม เออลิฟมาแม่งจอคาป้อมเลยนี่หว่า
เฮ้ยเฮียโอ้โห กระตุกจัด
โอ้ย เฮ้ยเซมิตัว
เฮ้ยมันค้างแบบสุดอะค้างสุดมากอะก่อสะท้อนมาละ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนถอย
บอกว่าจะดันเลนใช่ไหม
เคลียร์คลิปอยู่
กูบอกว่าจะดันเลนดันเลน
เพื่อนถอย
จะสู้อีกนานปะ
โอ้
มึงจะบวกกันอีกนานไหมอะ
เนี่ย โอ้คลิป
เมื่อกี้กูอยู่ต้องบนละ เฮ้ยอย่า
ถอยถอย
ตัวเลนไม่ เออกูเกิดแล้ว เออก็แค่นั้นแหละ
เฮ้ยค้าง เอา โอ้ยแรงจัดเออ
เชี่ยกูยิงที่อะไรเนี่ย
เออ
อืมเกาะเกิดหรือเดซิเคนดีเดซิเคนดีกว่า รวบรวม เขาได้ดาก็ยังไปสู้เนาะกูงงเหมือนกันนะบางคน
เนี่ย
นิสัยคนเราอะ สาดันให้ตั้งเยอะแยะ
โอ้ยค้างโอ้โหไอสัตว์
อ้าว
เอาฟิวก่อนนี่แม่งแรงชิบหายเลย
กูต้องยืนหลังๆยืนเงียบๆเลยอะแบบยังไม่ตีให้มันบวกกันเสร็จๆก่อนอะ
เดียวมา โป้อีกแล้วมันรอล้วงแล้วเนี่ยโดดข้ามมาแน่นอนเลย
อืมรอก่อนรอก่อนเงียบๆก่อน
ไปสิ ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
พ่อมึงตาย
โอ้โดน ไอ้เหี้ยโดน damage ไปเท่าไหร่เนี่ย สามพันสามพันสามพัน
มึงดูมันล้วงกูดิ
โอ้โห
เฮ้ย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 เชี่ย ค้าง
ตามป้าเลยวะ อุ้ยโดนจัดหนักจัดเต็มเลยเมื่อกี้โดนคนละสามพัน
มึงดูมันมึงเห็นมันล้วงไหม
เฮ้ยตายว่ะ
พลังดับแดง
เหี้ยตอนตอนมันเข้าซอกเลยอ่ะกูทุบสิวปั๊บแล้วกูโดดเข้าไปไอ้เหี้ยลงตีน กูโดนเป็น damage คนละสามพันร้อยเยี่ยวซิวเดี๋ยวมา หกพัน เกือบหมื่นหมื่นโอ้โหรวม damage
ดันบนดันบนดันบน
ถ้าซีฟิตโดดแม่นๆหน่อยนะแต่เห็นหลายรอบแล้วเนี่ย เฮ้ยคลิปมึงจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ยกูไหวปะล่ะไม่ไหวนะ ไหวปะ
อยู่ไปอยู่ระยะยิงกูดี
ไหวปะเดี๋ยวกูจะดันขึ้นเรื่อยๆเลยคลิปมันใหญ่จัด
โอ้โหโหโห เฮียทำไมกูโดนต่อเดี๋ยวจัง เฮียรู้จัด ติดเคียวแล้วกู เฮียโอ้
โดนเหมือนเดิมอ่ะ
ไอ้เฮียลวนล้วงสุดๆอ่ะเอ
โอ้กูไม่หยุดเลย
เอถ้ามึงไปนะ พอได้อยู่
เฮ้ย
เอเอ เอไปเอไปเอไปได้ได้หมดได้หมด
โอ้โหเฮ้ยซิวเกิดเหรอ
เฮ้ย
ซิวเกิดเหรอ
สู้เลยสู้ไม่ไหวละ ไอ้ซิวผิวจังวะ
โอ้ ซิวเกิดแต่ดันไม่ได้มั้งเนี่ยคลิปเราสูง พอชิว
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้โดนล้วงหมดอ่ะกูแบบโดนล้วงสุดๆอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยอืมคลิปไม่งาน
ไม่รู้จะยืนยังไงแล้วเมื่อกี้ เสียดายว่ะ
ซิวไม่เกิดใหม่อีกอ่ะ โอ้ย ทันอยู่เนาะ
เมื่อกี้จะชนะอยู่แล้วนะเว้ยเมื่อกี้ แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย
โดนซิวไป
เกาะกันเต็มเลย
ซิวไปเละเลย ซิวมันเกินไปซิว
ดาร์กว่ะไฟสุดท้ายน่าจะได้มึงคิดดูอ่ะสี่ห้าคน กูต้องมีเกาะเกิดแล้วก็เคลียร์ละ เฮียต้องไงนะ
ไหวเกิน ถึกจังวะ
ถึกเหรอ
เออ อยู่ห้ามา อู้แรงจังวะเบค
ธรรมดา หลบได้
มันเกิดปะ ซิวซิว ซิวซิวซิว ซิวมึงเกิดไปแล้วไปแล้วซิว
ไอ้เหี้ยมันปาดกู ติดเคียวเหรอ
ดันกลาง
มัน easy อยู่แล้วอะนะ คือมึงว่ากูอะอย่างงู้นอย่างนี้อะ
กูไม่ออก
คืออย่างน้อยมันก็ต้องพึ่งกูป่ะ
กูไม่ออกแล้วไอ้ดาบตีเร็วออกศึกแล้ว
<laughs>
ปังป้อมรถอยู่
เอบอกเอ้ยทำไมมึงยิงแรงจังวะ
เอาเคียมันจะไปอ้อมเคียอะไรอ้อมอ้อมมาราธอนหรือไงสัตว์
แต่มันแหลก
อุ้ย
แต่มันแหลกมากเลยนะเว้ย
แหลกที่หายอ่ะ
เรื่องมาติดเคียววะหน่อยไม่ตายวะ
ไม่รู้มันออกเคียวป่าวะ
นี่ไง
ไอ้ไอ้ใครมาพูดมาไอ้ ตูเลนเหรอ
เออ
โอ้โหพูดอย่าง
คือแม่งกูแหลกด้วยไม่ใช่อะไร
เออ
คือยังไง late game ไวเลตก็คือไวเลตอ่ะ อ่าเอาดิ
แต่แต่ซิวแม่งผิวแม่งจะเอามึงให้ได้เลย
เออมันพลิ้วจราด
แล้วเทนดันมาปั๊บไอ้เหี้ยแต่ทำไมซิวมันยืนแข็งอย่างวะไอ้เหี้ย
โอ้มาหลอดช็อกหากูเลยแต่ดีนะมึงเปิดอันติกูเลยวิ่งไว ช็อตเมื่อกี้นี่ นั่นไงแม่งออกเคียว โอ้ซิลมึงจะสุดเกินนี่เหี้ยดูดูการล้วงไว้ก่อน
กูแม่งแบบ
ลิปปงลิปโป้นี่มาหมดอะมาเต็มอะลองลอเลี้ยวเนี่ย
แม่งสายล้วงกันหมดอะไอ้
เข้าเต็มอะ ตอนนี้กูแสนสี่อะ มันเอาอะ โห สวยจัดอุ้ยอุ้ยไม่แช่